สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงฮีโร่ที่ทุกคนขอมากันครับ แต่เราจะไม่ได้พูดถึงเขาในเวอร์ชันที่ทุกคนรู้จักนะครับ ฮีโร่คนนั้นก็คือขวัญใจมหาชนอย่าง Spider-Man ของเรานั่นเองครับแต่เราจะพูดกันในวันที่ Spider-Man นั้นกลายเป็นผู้หญิงฮะ จะเกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อ Gwen Stacy กลายเป็น Spider-Girl ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นจักรวาลหนึ่งจักรวาลไปอะฮะไม่ได้แบบเป็นจักรวาลหลักครับ ซึ่งต้องบอกนะครับว่าไอใน multiverse นี่ครับมีคนที่ว่าเป็นแบบ Spider-Man เป็นร้อยๆคนเลยครับมีมากมายมหาศาลมากครับแล้วมันจะถูกมารวมกันในอีเวนต์ Spider-Verse นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำให้ทีหลังนะครับซึ่งมันเป็นอีเวนท์ที่ยาวมากๆเลยครับหลายๆคนอาจจะเคยดูสรุปแล้วแต่อันเนี้ยเราจะทำแบบละเอียดให้เลยครับซึ่งต้องบอกมันมีประมาณ สามถึงสี่ part นะครับมันจะยาวหน่อยนะฮะแล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับสำหรับเรื่องราวของ Spider-Gwen คนนี้ เรื่องราวทั้งหมดนั้นเริ่มต้นขึ้นที่ว่าเธอนั้นกำลังเล่นแบบดนตรีกับเพื่อนๆอยู่เลยครับ โดยเป็นวงเนี้ยมี เอ็ม เจ อยู่ด้วยครับ เป็นแบบเล่นเป็นเหมือนวงดนตรีเพื่อนๆในโรงเรียนครับ ในขณะที่เธอกำลังเล่นอยู่ฮะ เธอก็หวนนึกย้อนถึงความหลังครับ ซึ่งในความเป็นจริงนี้นะครับ เกวนนั้นโดนแมงมุมกัดในห้องแลบในวันที่เธอไปทำงานครับ จากนั้นนะครับเธอก็เริ่มมีพลังแมงมุมฮะทำให้เธอเริ่มกลายเป็น Spider-Girl ก็ได้ไปทำงานที่พวกคณะละครสัตว์อะไรอย่างนี้ครับ แต่ในขณะเดียวกันที่โรงเรียนครับ เธอก็ต้องปกป้องเพื่อนที่ใกล้ชิดที่สุดของเธออย่างปีเตอร์พาร์เกอร์ที่มักจะถูกเพื่อนร่วมคลาสนั้นรังแกเสมอครับ พวกเด็กเกเรครับก็ชอบล้อเนี่ยปีเตอร์แกมันอ่อนแอต้องให้ผู้หญิงมาปกป้องอะไรอย่างนี้ครับปีเตอร์ก็เลยแบบว่าน้อยใจ และเขาก็ได้สร้างแบบเซรุ่มขึ้นมาฉีดตัวเองฮะให้เพื่อให้ตัวเองนั้นมีพลังครับ แต่การทดลองผิดพลาดฮะทำให้เขากลายเป็น The Lizard และได้คลุ้มคลั่งทำลายประชาชนฮะทำให้ต้องสู้กับ Spider-Gwen นั่นเอง Spider-Girl ของเรานั้นก็ต่อสู้กับมันจนชนะมันได้ครับ แต่การต่อสู้นั้นก็ได้สูญเสียปีเตอร์พาร์เกอร์ไปนั่นเอง ซึ่งก่อนตายปีเตอร์พาร์เกอร์ก็ได้บอกครับว่าเนี่ยเขาแค่อยากเป็นคนพิเศษแค่อยากมีพลังเหมือนเธอเท่านั้นเอง และเหตุการณ์นั้นครับก็ทำให้เกวนได้สำนึกว่าพลังที่ยิ่งใหญ่นั้นมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง จากนั้นเธอก็เริ่มถูกสังคมต่อต้านจากการตายของปีเตอร์พาร์เกอร์ฮะ กระแสแบบต่อต้านนั้นเริ่มมาขึ้นเรื่อยๆครับ คนในเมืองตำรวจเริ่มแบบตามล่า Spider-Girl ของเรา ในขณะที่โลกทั้งโลกนั้นดูเหมือนว่าจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเกวนครับ ก็ยังมีคนคนหนึ่งฮะที่ต้องการเกวนไปอยู่ฝั่งเดียวกับเขา คนคนนั้นคือคิงพินนั่นเองครับ และเขาก็ได้ให้ทนายมือหนึ่งของเขาอย่างแมตต์เมอร์ด็อกของจักรวาลนี้ครับ ไปจ้างนักฆ่าคนหนึ่งฮะเพื่อไปจัดการพ่อของเกวนสเตซี่หรือกัปตันสเตซี่นั่นเอง เหตุการณ์ตัดมาที่โรงเรียนครับ พวก เอ็ม เจ นั้นก็กำลังรอเกวนที่จะขึ้นคอนเสิร์ตอยู่ฮะ แต่เกวนนั้นมาช้ามากๆครับ พวกเธอเลยแบบไม่รอละขึ้นเล่นเลยก็ได้ เกวนก็เลยขาดไปครับ ซึ่งพ่อของเธอมาดูพ่อของเธอก็ตกใจฮะทำไมเกวนไม่อยู่ ซึ่งจริงๆนั้นเกวนนั้นเพิ่งมาถึงครับกำลังเตรียมตัวอยู่แต่การแสดงนั้นเริ่มไปแล้ว แต่ในขณะนั้นเองครับอิเล็กเซนักฆ่าที่ถูกว่าจ้างมาครับก็ได้เข้ามาจัดการพ่อของเขาฮะแต่ทันใดนั้นเองครับเกวนก็ใส่ชุดของ Spider-Woman นั้นแล้วออกมาต่อสู้ปกป้องพ่อของเธอได้ทันท่วงทีแต่การปรากฏตัวของเกวนนั้นทำให้ไอตัวร้ายที่ถูกจ้างมาเนี่ยงงครับเพราะเขาคิดว่าเนี่ยเขามาช่วยเธอนะเขามาช่วยฆ่าพ่อของเธอที่ตามล่าเธออยู่ซึ่งมันก็โง่ครับคิดว่าเกวนนั้นมาหามันครับมันก็เลยกอดเกวนเลยครับแต่เกวนนะฮะอดตีกองแล้วตีหัวมึงแทนแล้วกันครับรัวหมัดใส่หัวของมันทันทีฮะโหตีเป็นกองชุดเลยครับและจากนั้นเกวนก็อัดมันซะยับเลยแต่ทันใดนั้นเองครับก็มีเสียงดังขึ้นมาครับหยุดอย่าขยับนั่นคือเสียงของกัปตันสเตซี่พ่อของเธอนั่นเองโดยพ่อของเธอนั้นมุ่งหมายว่าจะจับ Spider-Woman ให้ได้แต่ทันใดนั้นเองครับเธอก็ถอดหน้ากากออกมาแล้วพ่อของเธอก็ถึงกับช็อกนะครับที่เห็นใบหน้าของ Spider-Woman คือลูกสาวแท้ๆของเขาเป็นไปได้ยังไงล่ะเกวนทำไมเกวนถึงเป็น Spider-Woman ได้ล่ะลูกเธอก็อธิบายครับว่าเนี่ยเธอจำเป็นต้องเป็นนะเนี่ยเธอทำหน้าที่พวกนี้มีความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่มากับพลังของเธอที่ใหญ่ยิ่งซึ่งเธอจะมีหน้าที่หยุดพวกที่ตำรวจหยุดไม่ได้อย่างมอนสเตอร์ที่เพิ่งจัดการไปนี่ไงพ่อและหนูก็ต้องรับผิดชอบต่อการตายของปีเตอร์นะหนูอยากทำให้มันมีความหมายอะไรสักอย่างไม่อยากให้การตายของเขาสูญเปล่ากัปตันสเตซี่ของเรานะครับก็ช็อกไปเลยฮะแล้วก็บอกว่าไปไปเดี๋ยวนี้นะออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ just go จากนั้นเธอก็สวมหน้ากากของเธอแล้วก็ยิงใยออกไปแล้วเธอก็จากไปอย่างรวดเร็วครับแล้ววันนี้นะครับก็คงต้องจบเรื่องราวสั้นๆเรื่องนี้ที่น่าสนใจไว้นะครับว่าเกวนสเตซี่นั้นเป็นสไปเดอร์แมนในจักรวาลของเธอได้ยังไงเรื่องราวของเธอนั้นยังไม่จบนะครับแต่เราจะทำให้วันหลังครับผมหากท่านผู้ชมอยากได้ตัวละครไหนอีกสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราเช่นเคยวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ